กราบซ้ายและสวัสดี พบกับช่อง YouTube เคนจัน Channel บรรยากาศอยู่สวน อยู่แคม แคมน้ำ อยู่เทิงอันเป็น หน่อไม้อัน หน่อไม้ซอดหน่อไม้เฮีย นี่กำลังสิเก็บผักกูดอยู่ให้ เดี๋ยวท่านผู้ชมผักกูด นี่จะเป็น เครือมักเอะ ปลูกไม้ปลูกกระหาก็ป้งไม้นี่ท่าน ผู้ชม นี่ ของมันงาม ผักโกะผักกูดดูให้ สวน แถมน้ำ นี่ไงเห็นแล้ว สอง สองหน่อกลุ่มนี้ นี่หน่อเฮีย หน่อเฮียหน่อซอดอะไรนี่ เดี๋ยว หักเอาเลย นี่ก็หักเอาเลยนี่ก็ นี่ เป็นบางสุ่ม อันพ้นละอีกก่อนมีบ่ หน้าห้องบ่มีครับ ตรงนี้ ตรงนั้น นี่เด้ อันนี้ก็กาย อันนี้ก็ หน่อไม้เฮียหน่อไม้ซอดหน่อเลยผสมเดียวกัน เห็น เบิ่งสุ่มพ้นอีก สุ่มนี้บ่มี นี่จะเป็นป่าหน่อไม้เฮียหน่อไม้ซอด นี่แคมสวน เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปเบิ่งสุ่ม สุ่มนี้ก่อนเนาะ เอ้ยบ่มีสุ่มนี้อ่ะ บ่มีเหรอมีเหรอ ไปเบิ่งสุ่มนั้นก่อน ฮะ จักแต่บ่มี บ่เอาเสียมมาขุด ขุดเบิ่งน้ำนอแล้ว นี่จะเป็นผักกูดให้ผักกูดเกียงผักกูดงามงามผักกูดนะ อัน นี่ มันเป็นมัน ป่ามัน ต้นปลูกไม้ของมันงาม นี่ นั่นก็เป็นให้เราสูงของมันสูงสูง ให้แคมน้ำ แคมน้ำยวงเด้ เด้ ให้ดูแคมน้ำยวง นี่ งามเลย พระพุ่นก็ให้กับเจ้าพระนี่ก็ให้ ให้เองให้ค่อยเองอันนี้ก็ เด้ผักกูดงามผักกูดเกี้ยงนี่ เย็ดเอาเมียน ซุปเมียนกิน นี่ต้นสารสารของมาหลายเด้อันนี้ก็เป็นสารอันนี้ต้นนี้บ่มีแต่หาโซต้นไม้ก็มีบ่ต้นนี้มีจ้าต้นนี้ก็มีนี่จะเอาหนังๆเนาะพอหักได้บ่หักบ่ได้ก็ต้องเอาอันไม้ก่อนเจาะเบิ่งอันโตอันที่หักง่ายๆโอ้ยยุงกัดพอมันยุงยุงหลายอยู่ให้อยู่สวนนี่โอ้ยบ่ไหวน้ำยุงยุงหลายโพดนี่จะเป็นมักไส้ท่านผู้ชมนี่มักไส้นี่มันมีหมดทุกอันทุกแนวดูสวนอยู่ให้ตรงนี้อยู่ให้อยู่สวนท่านผู้ชมนี่นี่มักไส้บัดสิเมื่อพอละยังเป็ดเมียนมักไส้ละลายหลายเด็กกกระเตาะกระแตะมีหมดมีทุกอันทุกแนวสวนเดี๋ยวก็กลับนะท่านผู้ชมมันยุงหลายโพดก็ก็เลยหาบ่ได้ดอกมีแต่ได้สามีละพอเก่งละนี่ได้พอเก่งละก็เลยไปฮะหาเดี๋ยวพี่นะ มันยุงหลายพวกอันนี้ก็ผักกูดนี่ เดี๋ยวกลับไปเถียงก่อนท่านผู้ชมเลย โอ้ไหวยุงนี่ นี่จะเป็นหน่อไผ่ หน่อไผ่หน่อไผ่ป่า นี่ ท่านผู้ชม มีแนวกินหลายอยู่สวนอยู่ให้ดุน ป่านี่ นี่ หน่อไผ่แดงแดงแดงกกนั้นก็เส้นกันเดี๋ยวไปเบิ่งกกนั้นเนาะ หลายหลาย ท่านผู้ชมเลย นี่ หน่อไม้ไผ่ป่า นั่นก็เส้นกัน เรียนเลยแล้วแล้วเขียนจันทร์ที่เอาไปเผา เอาไปเผาเขียนจันทร์ที่เอาไปเผา เผาแล้วแซะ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  กิน นี่ นี่นี่นี่ หน่อไม้ผ้าป้าละอันนี้ เอาจากเอาจากสาม สามอันเลยเอาไปเผา เดี๋ยวเขียนจันทร์ก็ ในในการหักเอา จากสามหน่อแล้วก็ก็ได้ไปเผา เสะอ่ะนี่ นี่นี่ นี่ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ไปหักอีกเนาะหน่อนึงอีกนี่ จาก สามอันนะจ๊ะเอาตัวตัวนี้กับตัวนั้นนะจ๊ะ เอาไปลายเลยกับบร้อน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวสิ ฝากกดไลค์กด ติดตามช่อง YouTube เคนจันร์ Channel นะนะบ๊ายบาย